สวัสดีครับพี่ๆผมดาวิดนายหน้าอสังหานะครับวันนี้พามาดูที่หนึ่งแปลงนะครับสองงานเก้าสิบห้าตารางวานะครับเดี๋ยวพาพี่ๆมาชมนะครับอันนี้จะอยู่ประมาณนี้ ปกติหลักหมุดจะอยู่ประมาณนี้ครับน่าจะโดนถมไปแล้วแหละแล้วก็มีหลักอันนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมครับน้ำไฟมีพร้อมครับพี่ อันนี้เราเดี๋ยวเราพาไปดูน้ำไฟกันนะครับนี่น้ำไฟมีพร้อมเลย เอ่อ นี่มิเตอร์ไฟเอ๊ะนี่ มิเตอร์ มิเตอร์ไฟครับอ่าให้หลักหมุดจะอยู่ตรงนี้แต่น่าจะโดนถมไปแล้ว ยาวเป็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านหลังจะเป็นลำรางสาธารณะเอ่อข้างหน้าจะติดถนนสาธารณะเลยนะครับ ข้างหน้าติดถนนสาธารณะนะครับนี่ที่เขตเนี่ยเดี๋ยวพาเดินชม อืมประมาณนี้ครับ น้ำไฟมีพร้อมนะครับตรงนี้ เอ่ออยู่ทางซอยโรงเรียนเมืองครับ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ที่ทำเลดีเลยครับอันนี้เป็นทางสาธารณะเลย เดี๋ยวพาไปชมหลักเขต ยาว จากนู่นนะครับจากนู่นยาวมานี่เลย นี่ อุ้ยร้อนมาก นี่หลักหมุดเห็นไหม เห็นหลักหมุดไหมฮะ หลักหมุด นี่ นี่ครับหลักหลักเขต เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อ่าจะติดประมาณนี้ ราคาสงวนอยู่ที่สามล้านบาทนะครับพี่ๆใครสนใจรีบนะครับก่อนจะหมดนะครับนะครับติดต่อมาได้เลยครับศูนย์หกสอง สามเก้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าครับหรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาได้เลยครับเบอร์นี้ได้เลย